คนวันนี้กลับมาพบกับช่อง SN อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ 11 แล้วนะคะสำหรับเนื้อเรื่องของ วิลล่าเมโลดิสนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บท 3 น่าจะ 8/30 มั้ง ใช่ 8/30 โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ไม่รู้จะได้กุญแจกี่ดอก โอเค 3 ดอกก็ยังดี มา ตรงไหนวิบวับบ้างเอ่ย ทุกคนช่วยกันดูหน่อย มันคืออะไรวะ ตัวเหนี่ยวนำ ผ่านการจัดฉากมาแล้ว ได้ดูเหมือนถูกพันขึ้นใหม่ อ๋อ ก็คือตอนแรกมันอาจจะไม่ได้ถูกพันอยู่ก็ได้ไง แต่ว่า เหมือนกับแบบรีบๆพันให้มันเหมือนกับแบบจัดฉากว่าเออเนี่ยมันเป็นด้ายที่แบบยังไม่ได้ใช้นะ อะไรอย่างงี้ป่ะ โอเค กุญแจดอกแรกไปแล้วนะคะทุกคน ห้องนอนแขกปีศาจราตรี โอเค ตรงไหนวิบวับอีกเนาะ โต๊ะเหรอ กรรไกรปะ กรรไกรด้ามหนึ่ง กรรไกรคมที่มีความประณีตทั่วเล่ม มีเส้นใยสีเขียวเข้มอยู่บ้าง ติดอยู่ประปรายเส้นใยผ้าเหล่านี้ค่อนข้างคล้ายกับเนื้อผ้านั้น และเส้นใยที่เจอบนตัวของหญิงขอฝน ชี้เป้ามาขนาดนี้ก็น่าจะใช่แล้วล่ะ ตอนนี้ฉันกำลังตรวจสอบ ตู้แต่งตัวของเธอนั้น คนใช้ที่ยืนอยู่ข้างๆเธอตลอดก็พุ่งเข้ามาขวางฉันทันที คุณไม่ใช่ตำรวจ มาค้นตู้แต่งตัวผู้หญิงโดยพลการแบบนี้ไม่เป็นการล่วงเกินกันไปเหรอ ฉันกรองหลักฐานที่รวบรวมมาได้ในสมองอย่างรวดเร็ว ซึ่งได้มาพอสมควรแล้วเลยไม่คิดจะดึงดันตรวจสอบต่อ ขอโทษนะ ฉันเสียมารยาทไปหน่อย ฉันแจ้งตำรวจไปแล้ว อีกไม่นาน นายตำรวจ โฮเซก็จะมา ในช่วงนี้ขอให้ทุกคนและคนใช้อย่าเพิ่งออกจากห้อง พูดจบ ฉันก็ออกจากห้องปีศาจราตรี ขอดูหน่อยนะ กรรไกรเหรอ กรรไกร คือหลักฐานมันชี้มาแล้วว่าเป็นกาลาเทีย ตอนแรกอะที่เราเล็งว่าเป็นน้องนกอะเพราะว่าเราคิดว่าน้องนกมันเป็นสีเขียวไง เป็นเขียวเข้มๆ แต่ไม่ใช่ เผอิญกรรไกรอะมันไปเชื่อมกับหลักฐานที่เป็นผ้าสีเขียวอันนี้ไง ซึ่งผ้าสีเขียวอันเนี้ย มันมีเศษอยู่ตรงช่องอาหารของ หญิงขอฝน เพราะฉะนั้นก็ชัดแล้ว ต้องมาห้องนั่งเล่นสินะ รู้สึกพักนี้เบื่อหน้าโจเซฟจังเลยอะ <laughs> DM เดินอยู่ข้างหน้าฉัน และเดินเลี้ยวเข้าไปในห้องนั่งเล่น เดินไปยืนตรงตำแหน่งที่เขายืนตอนเล่นเกมกันช่วงค่ำ แล้วมองฉันอย่างมีเลศนัย เพียงแค่คนที่นั่งข้างสองคนนั้นไม่มีวันหวนกลับมาแล้ว ฉันไม่ค่อยอยากจะสนใจเขาเท่าไหร่นัก แต่ในการสืบสวนของฉันยังมีจุดสำคัญอีกหลายจุดที่ต้องให้เขายืนยัน บอกฉันได้ไหม เรื่องกฎการซื้อขายงานศิลปะของคุณ ฉันสังเกตเห็นว่าบนโต๊ะของเจ้าชายและหญิงคอฝนมีแก้วไวน์ตั้งอยู่ แต่โต๊ะของปีศาจราตรีกลับเป็นแก้วนม คิดเหมือนกัน สงสัยอยู่เหมือนกันว่าไอ้กฎการซื้อขายนี่มันคืออะไร บอกได้สิ ด้วยความยินดี ก็อย่างที่ฉันเคยพูดไป แหมท่าเธอ ไวน์คือสื่อกลางที่ใช้บอกผลลัพธ์ของการซื้อขาย หมายถึงการยอมรับการซื้อขาย นมก็เช่นกัน แต่เป็นความหมายตรงข้ามหมายถึงการยกเลิกการซื้อขาย และใครเป็นคนจัดเตรียมนม หรือว่าเขาเตรียมนมมาแล้ว ไวน์คือสื่อกลางที่ใช้บอกผลลัพธ์ มันมีเลสในอ่ะ มันมีความหมายแฝงอ่ะในการจัดอาหาร งั้นก็แสดงว่าการซื้อขายของคุณกับปีศาจราตรีล้มเหลวเหรอ ใช่ เธอโลภมากเกินไปเมื่อเทียบกับเจ้าชายและหญิงขอฝน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการมาครั้งนี้ของเธอจะเสียเปล่า หมายความว่ายังไง การซื้อขายของเราไม่ใช่แบบทางเดียว ปีศาจราตรีเองก็น่าจะมีการซื้อขายกับทั้งเจ้าชายและหญิงขอฝน คุณแอบตรวจสอบพวกเขาเหรอ เปล่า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  ก็แค่สันนิษฐานเอา หมั่นไส้โจเซฟอะ แต่สีหน้าขบคิดของเขากลับดูแน่ใจกับข้อสันนิษฐานนี้มากทีเดียว แอบสืบเองปะเนี่ย เราอะฮะ แบบแอบสืบมาแล้วแล้วก็แบบแกล้งทำให้เราเขวแบบไปทางอื่น แต่ตัวเองก็จริงๆตัวเองก็สืบมาแล้ว ถ้าฝ่ายที่ได้รับข้อตกลงการซื้อขายเสียชีวิตลงการซื้อขายก็จะดำเนินต่อไปหรือเปล่า ไม่ จะถือเป็นการสละสิทธิ์ทันที แล้วโอกาสนั้นก็จะตกสู่คู่ค้ารายต่อไป เดี๋ยวนะ คนที่ตกลงทำสัญญามี4คน ใช่ปะ หญิงขอฝน เจ้าชาย น้องนก แล้วก็กาลาเทีย น้องรถเข็น หญิงขอฝนตาย 3คนก็จะได้รับสิทธิ์ แล้วก็ ตอนนี้เจ้าชายตาย คนที่ได้รับสิทธิ์ก็จะเป็นน้องนกกับกาลาเทีย หรือกาลาเทียจริงๆก็แค่อยากได้ทั้งหมดแหละ แต่แบบเล่นตัวทำเป็นแบบไม่สัญญาไม่ทำสัญญาค้าขายด้วยหรอก แต่ว่าแบบฆ่าทุกคนเพื่อที่ตัวเองจะได้แบบแลกเปลี่ยนของกับ DM 2คน มันก็เป็นวิธีที่อ้อมค้อมมากเลยนะ แต่มันก็คุ้มอะได้ของทั้งสี่ เอ้ย เออ สามคนเลยนะ นี่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายแล้ว ใยแห่งความจริงกำลังค่อยๆถักทอ และบางทีเหยื่อกำลังจะมารับการลงทัณฑ์ ก็อาจจะกำลังก้าวเข้ามาในใยเช่นกัน บางทีเรามาเริ่มจากเรื่องราวของหญิงขาวฝนก่อนก็ได้ แป๊บนะ กฎการซื้อขาย ไวน์แดงหมายถึงการยอมรับ นมหมายถึงยกเลิก DM เลือกเจ้าชายและหญิงขอฝนเพื่อทำการซื้อขาย ออก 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 แต่ปฏิบัติไปเพียงพอ ทำกันได้นะ ห่วงโซ่หลักฐานของปีศาจราตรี ทำกันได้นะ ทำกันได้นะ โอเคทุกคน หลักฐานมันมากพอแล้ว ที่จะโยงมาที่ปีศาจราตรี คือตอนแรกอะ เราไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องกฎการซื้อขาย ตอนแรกเรานึกว่าแบบเป็นแค่เรื่องของการไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ นึกว่าเป็นเรื่องของแค่การ เขาใช้คำว่าอะไรนะ การเล่าเรื่อง เล่านิทานแบบให้มันสยองสยองเฉยๆ ไม่นึกว่า แบบจะมีเรื่อง ลึกๆมา เพราะว่าไอ้เรื่องกฎการซื้อขายอะ มันแวบมาครั้งเดียวอะ แล้วเหมือนเขาหายไปเลย เราก็นึกว่ามันไม่สำคัญ หรือจริงๆเขามันสำคัญ เขาเลยตั้งใจหยอดไปแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว เพราะว่าถ้าแบบ พูดเยอะไปเดี๋ยวคนดูรู้เงี้ยเหรอ ไม่รู้อะ แต่ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็พุ่งไปที่กาลาเทียคนเดียวเลยนะ เท่ากับตอนนี้คุณตักกะเขาจะใช้ ไม่ใช่ใช้หรอก เขาจะ ดูการกระทำของกาลาเทียจาก น้องคนสวน แน่ๆ จากน้องนก แบบว่าถ้าน้องนกทำอะไร ต่อจากนี้ไปแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับน้องนก ไม่รู้น้องนกจะรอดไหม แต่แบบ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคนที่ อยู่รอดคนสุดท้ายก็คือฆาตกร ซึ่งก็น่าจะเป็นกาลาเทียนั่นแหละ แต่มันแค่เรื่องการซื้อขายเหรอ ทำไมต้องทำวิธีอ้อมค้อมแบบนั้นด้วย หรือว่าแบบกำจัดศัตรูไป แต่มันอ้อมเกินไปนะ อ้อมเกิน อ้อมเกินจนรู้สึกว่าแบบ แต่มันก็คุ้ม ก็อย่างที่บอกมันคุ้ม แต่อ้อมนะ <laughs> อ้อมมาก แต่ก็ได้ผลประโยชน์ทั้งหมดเลยนะ จากของทั้งเจ้าชายหญิงขอฝน แล้วก็จากของน้องนก ถ้าน้องนกตายนะ อันนี้กรณีถ้าน้องนกตาย แต่เราว่าน้องนกไม่น่าตายหรอกมั้ง เหยี่ยวคนสุดท้ายแล้วเนี่ย แล้วก็ไอ้ Jack in the Box มันก็ยังไม่เด้งออกมาเลย สงสัยอยู่ ว่า คุณหมอ กับต้นเรือเราจำได้แล้วคนนั้นเขาเป็นต้นเรือแต่เรายังไม่รู้นะว่า เขาจะมาปรากฏในเนื้อเรื่องในฐานะอะไรแต่แบบ ต้องเป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญมากอะเพราะว่าตอนนี้จนถึงตอนนี้เรายังไม่เห็น คนใช้คนสนิทของ น้องนกเลย ใช่ไหมน้องนกเป็นคนเดียวที่แบบคนรับใช้ยังไม่ปรากฏตัว แล้ว DM จะมีคนรับใช้ไหม ถ้ามีนี่ก็คือครบ ลงตัวอยู่นะ เพราะว่าไอ้เจ้า ลืมไปแล้ว คนรับใช้ของหญิงขอฝนรู้สึกจะเป็น คนเฝ้าสุสาน แต่ เจ้าชาย จำของเจ้าชายไม่ได้อะแต่จำหน้าช่างซ่อมท่อประปาได้ว่าเป็นแมทอายจำได้อยู่ แต่แมทอายเป็นแค่ช่างนี่ไม่ใช่แบบคนรับใช้แต่แจ็คแต่อันที่ยังทำให้เราอึ้งไม่หายก็คือแจ็คเป็นคนรับใช้ของกาลาเทียเนี่ย มันดูแบบลดฐานะแจ็คไปเลยนะ แจ็คก็คือจากที่หน้าขาวอยู่แล้วก็คือขาวทั้งตัวทั้งชุดทั้งมือเลยอะ ก็ได้เบาะแสมาเพิ่มอีกแล้วนะคะทุกคนก็ มาช่วยกันดูต่อว่าตกลงเนื้อเรื่องมันจะดำเนินยังไงต่อไป มาช่วยกันลุ้นบทสรุปของเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ ในบทที่3ที่คิดว่ากำลังจะจบในเร็วๆนี้ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือไม่ก็กด Subscribe ไม่ก็กดเม้นต์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้เรานี่แหละ ขอบคุณที่เข้ามาจ้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะ